เดี๋ยวพาไปดูความพยายามของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีที่เขานำเทคโนโลยีเรื่องของ e-ticket มาบริหารจัดการเรื่องของการเก็บค่าเข้าอุทยานนั่นเองนะครับเพราะว่าอุทยานแห่งนี้ต้องบอกว่าค่าเข้าเนี่ยนะครับแต่ละวันเนี่ยนะครับมีรายได้สูงถึงประมาณ1ล้านบาทก็เลยพยายามที่จะเอาระบบ e-ticket เนี่ยมาบริหารจัดการนะครับแต่จนถึงขณะนี้ยังพบว่ายังคงมีปัญหาอยู่ครับ QR Code ที่เวลาไปนะครับแล้วก็จะได้มาอยู่บนหน้ากระดาษนะครับก็จะเป็นระบบ e-ticket ที่หน้าด่านอ่าวมาหยาบนเกาะพีพีเลในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่แบบที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเพิ่งเริ่มใช้เมื่อต้นเดือนเมษายนครับแต่เห็นได้ชัดนะครับว่าที่นี่นะครับยังใช้งานระบบนี้ได้ไม่สมบูรณ์ครับเจ้าหน้าที่ด้านอ่านก็บอกนะครับว่าปัญหาเนี่ยมาจากเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่เสถียรครับ นอกจากนี้ครับเสาและจานรับสัญญาณที่นี่ครับเป็นระบบอินฟราเรดที่ส่งมาจากเกาะลันตาด้วยข้อจำกัดด้านระบบนิเวศจึงไม่อาจพัฒนาตั้งเสาสัญญาณขนาดใหญ่ได้นี่ก็เลยเป็นข้อจำกัดของอุทยานทางทะเลที่มีรายได้วันละ1ล้านบาทครับ
คือเราอยากจะให้แต่ละพื้นที่อย่างน้อย 80% อย่างน้อยนะฮะ 80% ให้เป็นระบบ e-ticket เพื่อที่จะให้มีระบบตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อความโปร่งใส แล้วก็เราจะได้มาเทียบเคียงกับปริมาณประชากรที่จะเข้า มาในพื้นที่ ซึ่งเราก็จะมีกล้องในการสำรวจด้วย เพื่อมาเทียบเคียงว่าปริมาณนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย มันสมดุลหรือมันเท่ากันกับ ตั๋วที่เขามีการตีไหมที่มีการซื้อไหมทั้งในระบบการตีตั๋วและระบบ e-ticket
คือถ้าไปดูตั้งแต่เปิดฤดูการท่องเที่ยวปีนี้ครับหาดนพรัตน์ธาราและหมู่เกาะพีพีมีรายได้ส่งเข้าระบบ e-ticket 137 ล้านบาทหากนับรวมทั่วประเทศอุทยานแห่งชาติสร้างรายได้เข้ากรมแล้วมากกว่า 800 ล้านบาทครับแต่นั่นก็คือสิ่งที่ปปช.มีความกังวลหากยังใช้ระบบการฉีกตั๋วนับเงินสดกันหน้าด่านอยู่นะครับ โดยระบบ e-ticket ที่ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์และการจ่ายเงินค่าธรรมเนียมพิเศษของอ่าวมาหยา 400 บาทซึ่งก็มากกว่าจำนวนเงินที่ต้องกรอกในระบบออนไลน์ทำให้การจ่ายเงินสดเพิ่มและฉีกตั๋วกระดาษยังมีให้เห็นหน้าด่านอยู่ในตอนนี้ครับ
อัตราค่าบริการเนี่ยค่ะแค่ 200 บาทสำหรับบุคคล แต่จะมีค่าธรรมเนียมพิเศษ จะประกาศแค่ละ3แหล่งท่องเที่ยวก็คือพีพีดอน มาหยาแล้วก็เกาะไผ่ค่ะ หากนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวตรงบริเวณดังกล่าวอะค่ะ จะต้องจ่ายเพิ่มอีกคนละ 200 บาท ซึ่งไอตัว 200 เนี่ยค่ะ อย่างที่ทางผู้ประกอบการเขาค่อนกังวลว่า หากเขาในระบบมันระบุไปเลย ถูกไหมคะ หากเขามีการ cancel เขาป่วยเขามาไม่ได้การคืนเงินนะคะ มันไม่สามารถจะคืนได้ ค่ะซึ่งในส่วนของคาดว่าในระบบ e-ticket อะค่ะของ PP อะจะต่างจากซิมิลันตรงที่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมพิเศษ 200 ของ PP ของ PP อะค่ะเราอาจจะเต็มที่ไม่ได้เต็มที่ก็คือซื้อผ่านระบบ e-ticket ได้ไม่เกิน 50% เพราะอีก 200 ต้องไปฉีกในส่วนของบัตรค่ะ
ทีมข่าว ThaiPBS เคยลงมาสำรวจปัญหาการพัฒนาระบบ e-ticket ของหน้าด่านอ่าวมาหยาแล้วเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมครับ หลังจากมีการประกาศทดลองใช้ระบบเมื่อต้นเดือนมกราคม ผ่านมา 3 เดือนครับ เท่ากับว่าที่นี่มีความคืบหน้าเรื่องของการพัฒนาไปเพียงระดับหนึ่งเท่านั้น ตามข้อห่วงใยของปปช.ถึงความโปร่งใสในการนับเงินรายได้ และจำนวนนักท่องเที่ยวที่สอดคล้องกันครับ